ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ละมันบ่แม่นดอกนาที่เจ้าเห็นมาบ่แม่นหลายใจ เขาเอิ้นมีอัธยาศัย ทักทายยิ้มให้ผู้แซ่บผู้สาว เป็นหมู่กันไว้ เป็นอ้ายก็แม่นและอยากเป็นแฟนกับเจ้า อยากได้ไว้เป็นผู้สาว ก็มีแต่เจ้า นั่นแล้วคนงาม หมอลำเสียงวิหค นกพงศกร สวัสดีครับผม อย่าเอิ้นอ้ายว่าคนหลายใจ หลายเว้าไปแล้วมันบ่ใช่ดอกนา พอสาวยิ้มให้ทักทาย เป็นอัธยาศัยของอ้ายเด้นา บ่เที่ยวหลอกคำบ้านเที่ยวมา คนอยากคบหาก็มีแต่เจ้าคนนี้ บ่เข้าข่ายดอกคนหลายใจ หลายเว้าไปแล้วมันบ่ใช่อีหลี ที่เห็นแจกเฟซแอดไลน์ ก็สื่อความหมายเป็นน้องเป็นพี่ เป็นเพื่อนหยอกก็จะพาที มักแท้อีหลีก็มีแต่เธอละเด้ ใส่ยังบางบ่ได้ทั้ง น้อยใจยังบังบ่ไหลขันบ่น้อยเด้อเพิ่นก็ปล่อยบ่ลอยก้อยผู้สาวมักแต่เจ้านั่นละแม่นย้ำเจอมักแต่เจ้านั่นละแม่นย้ำเจอจะต่อเธอคนเดียวจะมันบ่ทางนี้บุญอายดีบ่น้องมันพ่อคนงามสวยอำลำผู้งามของอายลีลูกบ้านบ้านอายว่าบ่มีมองดีสวยแบบนี้นั่นละผู้สาวบ้านเฮา ยาวยาวอย่าฝ่าเสียบาลายใจเผยความในฟังอายก่อนแน่ผู้สาวบ่เว้าเล่นเป็นมาหยอกใจชั่วคราวมาผู้สาวคนดีอีหลี ขอแค่แจ้งแถลงฟังไงก่อนขอแค่แจ้งแถลงฟังไงก่อนหลักตะกอนเคยจะลงกับไอ้ที่ใจลายผู้สาวสู้กับเจ้าแป้งกับเจ้านั่นบ่เป็นคำตัวอยู่ในใจชั่วๆบ่แม่นตัวลวงหลอก มาบ่นอผู้สาวของหลายครั้งคือผู้เบาหัวใจบ่ให้ไปต่อเธอเอ๋ยเธออย่าเอิ้นหลายใจได้บ่มือใดน้องเสิร์เพียงพอแล้วแต่ใจมันแลน้องสาวจะขาวแรกเจอนำเสนอมักแล้วก็เมาแฟนแฟนบ่เข้าค่ายหลายใจดอกเด้อบ่แม่นแฟนเอ้ยแฟนผู้สาวอายจริงใจเด้อ ความหวังนั่นก็เธอเด้อน้องความหวังนั่นก็เธอเด้อน้องไม่ปองจะเว้าแบบไหนแบบใดแบบใดไม่ขาดนั่นลงเดือนหากระแมนก่อนพ้นยืนยันตัวตนไล่ลองดูไหมยืนยันตัวตนไล่เธอดูไหม มาเอาค่ายตัวลายใจดอกเด้อน้อง เฮ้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  ขอเสียงคนโสดหน้าเวทีนะครับ เอาเยี่ยมกันต่อกันแล้วกันครับ ผลงานเพลงอายอยากได้เมียจากค่ายเพลงเป็นหนึ่งครับผม อิสลามหัวไก่ทอง จำดีๆเด้อหลักจะมัวแต่หยอกเมียกับอายสิตอบสิตอบสิตอบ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 ตามลำ เฮ้ ขอเป็นคนโสดหน้าเวทีทุกคนเลยนะจ๊ะ เอาซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับอ่อนเดือนน้องครับผมเพลงเพื่อชีวิตใครหลายๆคนนะฮะ อย่าเฝ้านอกเด้อหนาห้างมื้อนี้ ปวดหัวตึมตึมมันเป็นอาการซึมซึมคือยังบ่ทันได้ดื่มเราแต่งแท้แท้เป็นผู้ความบางในโตคอยนี่แม่ต้องเอาแนวมาแก่ต้องเอาแนวมาขอ สิบ่มีสีสวงเลยบ่นอเราเว้าถึงเรื่องเมายางกะสิลมปมกะสิหากแต่ใจนี่มันมักมักเด้มักคักคันได้เมาหัวซักอันนี้ก็บ่เคยยานยานอยู่ยานเดียวยันบ่ได้สร้างตำนานคนได้เว้าเล่าขานเอิ้นอายว่าขี้เมาแค่หายใจออกเธอก็ถือกินตำดังหินหินนี่ละสุราเมรัยนักเป็นจังเฮามันสิไปคู่กับยังได้อันบ่แม่นเรา บ่ทันสวงบ่ทันสร้างบ่ทันสร้างมีแต่พร้อมสิมาตีมุนเอเลกับเรา อ่อนเดินนอกเท่านั้นที่เป็นของเฮากินให้มันสอดเศร้าเอาให้แจ้งช่างป่า ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับ อันสิบ่มีสีสวงเลยบ่นอเราเว้าถึงเรื่องเมายางกะสิลมปมกะสิหาแต่ใจนี่มันมักมักเดมักคักมันคันได้เมาหัวซักอันนี้ก็บ่เคยอยากยานอยู่อย่างเดียวยันบ่ได้สั่งตำนานให้คนได้เว้าเล่าขานเอิ้นอายว่าขี้เมาแค่หายใจออกเธอกะถือกินตำดังหินหินนี่ละสุราเมรัย ถ้าเป็นจังเฮามันสิไปคู่กับยังได้บ่แม่นเรา สิบ่มีสีสวงเลยบ่นอเราเว้าถึงเรื่องเมายางกะสิลมปมกะสิหากแต่ใจนี่มันมักมักได้มักคักมันคันได้เมาหัวซักอันนี้ก็บ่เคยอยากยานอยู่อย่างเดียวยันบ่ได้สั่งตำนานให้คนได้เว้าเล่าขานเอิ้นอายว่าขี้เมาแค่หายใจออกเธอกะถือกิน ตำดังหินหินที่รักสุราเมรัยนักเป็นจังเฮามันสิไปคู่กับยังได้อันบ่แม่นเรา บ่ทันสวงบ่ทันสร้างบ่ทันสร้างมีแต่พร้อมสิมาตีมุนเอเลกับเรา อ่อนเดินนอกเท่านั้นสิเป็นของเฮากินให้มันสอดเศร้าเอาให้แจ้งจางป่า บ่ทันสวงบ่ทันสร้างบ่ทันสร้างมีแต่พร้อมสิมาไปมุนเอเลกับเรา อ่อนเดินนอกเท่านั้นที่เป็นของเฮากินให้มันสอดเศร้าเอาให้แกงช่างปัง เท่านั้นที่เป็นของเขาเด่นให้มันสดเศร้า เอาให้แกงจังปากเด้อเสียแอร์เด้อ ช่างปาง อีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะครับ มอบให้แม่ห้างหน้าเวทีสักคนครับ ลืมใจฉันมาชื่อแม่ห้างจังจังเต็มตาก่อนนั้นนะอายุเอาไว้เธอซอซอหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เงินทองชาวมองเรียมรีเพลงครอบครองก็ปล่อยให้น้องไม่ได้ไงกัน คนงามเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ็บฉันนะจังใจบอกไหนรู้กันขึ้นไปโคงไล่หลังลานหน้าไฟตะบันทั่วหันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนหมอแม่ห้าง ก็สาวนักเรียนหมอ โอ้น้อไอ้ต้องก็จังสาวแม่ห้างคนงามคำแม่เอ่ยเคยมีแฟนแต่ตามมาธรรมดาเหลือเกินแล้วนะนั่นเอ่ยได้แบวได้พรก็พอว่าถ้าเป็นทหารถ้าใครห้ามใจไว้กับพ่อฟังเล่นน้องเอ่ยไอ้หวังเชยแม่ห้างคนไทย สบายใจได้แต่ไกลได้พูดได้คุย เราสวยสวย เดาหรือหุยช่างชมมาทูกับหูละน้องน่าเย็นที่กันแม่ห้างแต่บ่ได้ห่างคือกระตอถึงหากจะคงมาพอตั้งพี่น้องและนิยม นิยมนิยมที่แสนนิยม แต่ยังอยากลองอยากพาไปซื้อขนมแม่ห้างสาวดังผมจะอยู่ในลานเสลแก้วตาถึงมีราที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย เอาเลยโอวาสังแม่ห้างนักมีดังดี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 เด้อสมประการงานปีคือสิ่งดีๆต่อการพอถึงจอปะจอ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  หน้าเวทีกับสู่โซตายแล้วตัวนี้ไหม เจาะแบบพิสดารใช่ไหม ทั้งหมดแถวตรง ช่วงนี้เป็นช่วง ออกรบชายแดนเขาต้องฝึกแบบทหารถ้าเทียบไปดึงเขาได้ไปซอยกัน ทั้งหมดแถวตั้ง ถอดเสียออก เออถอด ออกรถ เออว่ามีสิทธิ์แผงกระสั้นถอดออกตามคำสั่งว่านะ เออ
แหมมิตรแม่น้อยๆ
แม่มึงติ
เอา
เด็ดเสื้อไส้แท้ตัวนี้แม่
เออมิตรพอน้อย
เออกระบางแสดงผู้หนึ่งกับบวชวัตซึกนี่เห็นไหม
ๆ
อันเดียวแรกเลย มอบ เอามอบ ไอ้ก็ให้โผกันแล้วกันนะ อาจารย์เลือก อาสาเด้อ เฮ้ยถึงจ๊อก ถึงจ๊อก ถึงจ๊อกจ๊อกจ๊อก ถึงจ๊อกจะละล็อกจ๊อกจ๊อก อะจ๊อกจ๊อกจ๊อกอะจ๊อกจ๊อกจ๊อกถึงจ๊อกจ๊อกจ๊อกเฮ้ยถึงจ๊อกจะละล็อกจ๊อกจ๊อกอะถึงจ๊อกจ๊อกจ๊อกถึงจ๊อกจะละล็อกจ๊อกจ๊อกเดิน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  เดิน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  จัดการมัน จัดการมันเด้าเด้าเฮ้ย เอามันให้ตายเลย โอ้ สาขาบอกตายเถอะ เอามันคือเชี่ยวเถียสัว ไปสัมภาษณ์ด้วย
ยืนคืน เนี่ยน้ำโตกระโดดมาจากคณะแต่มึงเป็นหมอลำอยู่ติมึงก็ยังคักแค่
ชื่อจิมมี่ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
จิมมี่
จิมมี่ หนูอยู่บ้านไหน
บ้านดอนสร้าง
ฮะ
บ้านดอน
บ้านดอนไส้ บ้านดอนสร้าง อายุจักปีแล้ว
14
บ่ได้ดูดีภาวะอยู่สัว
มีไปผัว
มีแต่คนคุย
มีแต่คนคุย ป้าสัวถ้ากูเฒ่าปะนี่กูกับว่ากล้าเฮ็ด
เอา ตีในกตีลังกาขึ้นมาเดี๋ยวเราตีลังกาลงไป
เออ โอ้ยบ้านดอนสร้าง
ไอ้บอกหยอกเสือๆมึงเฮียดีนะ เอาในกระขึ้นมาแล้วไอ้ขอหกลูกหนึ่งไปเลย
หกลูกหนึ่งไปยุ่ง
อย่าหยุด
หนึ่งสองสาม
เกิดอีกจ๊อกอีกจ๊อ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 ก เป็นไหนมึงเป็นไหนเป็นไหน เสียวเสียวพนะ เป็นแสนบาทนี่ โอเคไปลูกขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมสนุกสนาน โอ้ ถึงเจาะโดนไงมาหลายคนแล้วก็ทำสั่งมันบอกพังจากสั่งมันบอกห่างกระจังก็โทษได้น้องอย่าคบชีวิตทำแม่ห่างทำแล้ว อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านเสด็จแก้วตาหรืออีราที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย คำเอ่ยโอวสาวแม่ห้างนางดาวมีดีอีลีเดอร์สมประการนั่นนี่เป็นสิ่งที่พี่ต้องการพอเก็บอยู่เจาะอะเจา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 ะ เจาะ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  เอาละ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  ตัวมอมิเตอร์กูพังกันแล้ว โอ้ กะสิเฮ็ดโพดเฮ็ดโพดดอกเว้ย สูสิบ่เต้นเพลงต่อไปอีกที แต่ที่เจาะโดนไงมาในคนและก็ตามสั่งมันบ่พังจากสั่งมันบ่หักกะจังกะโทษได้น้องที่อยากชีวิตทำแม่หางหันแล สวดๆจังบาทนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงรายงานตัว น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อเวฟน้องชื่อเวฟชอบเย็ดอวัยวะ
โอ้ แม่นเสือไอ้คือมิเตอร์ผู้โลกจิตใช่ไหม แน่หน่อยดิน้องชื่ออะไรดิน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อเสกน้องชื่อเสกชอบเช็คอวัยวะ
โอ้มาเชียงใหม่ดีกว่าเนี่ย น้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อเมฆน้องชื่อเมฆชอบเขกอวัยวะ
เค้ก โอ้ย ที่บอซ้ำเมื่อทีละ มาดิกันนะเนียนหน่อยน้องชื่ออะไรฮะน้องชื่ออะไรน้องชื่ อะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อนัทชอบงัดอวัยวะ
อันตรายมาตั้งแต่แรกเลยวะ มันนี่ก็มักเกต อันนี้มักกับ อ่ะน้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อแม็ก น้องชื่อแม็กชอบแบกอวัยวะ
โอ้ อันนี้มักกัดอันนี้มักแหก มึงมาสุดท้ายเด้อบัดนี้น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อลีโอ น้องชื่อลีโอชอบ
ชอบยังเกาะ
โซ โซ
ชอบโซ่อวัยวะ โอ้ มาล่ำมักโซ่วงแดนเซอร์เสียงที่หกนี่ก็มักโซ่อวัยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสุดขาวๆนี่ คือจะบแนนน้ำโตน้ำมัวเอา วะเอากระดู
มีถามมาสัตว์มา
เอาผู้หนึ่ง น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อนกน้องชื่อนกชอบจกอวัยวะ
โอ้ย กูบ่อยู่น้ำเด้อ อ้าว กูจะไปกูเล่นน้ำตัว
แม่ป้าชื่ออะไร
เอาก็เจ้าหัวขวนกวน
แม่ป้าชื่ออะไรแม่ป้าชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
ป้าชื่อคำอินป้าชื่อคำอินชอบสิงอวัยวะ
โอ้ยมาตายกับเขาสิงอวัยวะเนาะสู
กับสิงแม่พระโดดลา
ผมเล็กๆน้อยๆครับผมในช่วงดึงนะครับเอาวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเวลาเรามันไม่เยอะนะครับพาไปหนองมวลเซียนกันต่อนะครับช่องต่อไปครับนำพาแฟนๆพบกับนางเอกน้อยเสียงเป็นตะสะออนหลายน้องอาอายศักคุณาภรณ์ครับ